สวัสดีครับผม TOM SURVIVOR ครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วหลังจากที่ผม เซียนเพิ่นพาผมไปเบิ่งพระครับสรุปปลอมทั้งพวงครับผม <laughs> หยอกๆครับ มื้อนี้ เฮ็ดหยังครับพี่
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
เฮ้ย ยังมีเคสวันนี้มีอะไรนะ งานในวันนี้
งานเต็มหลังครับมันนี่สัก
เต็มหลังบ่
ลายเต็มหลัง
นะครับวันนี้อยู่เฮาวันนี้เฮาอยู่กับ ช่างสักครับ มืออาชีพครับ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดอุปกรณ์อยู่ มันคือพันกัน
เนี่ย
ให้มันกระชับมือดิ
สะอาด
นี่ครับอุปกรณ์เพิ่นนี่ช่างสัก คือสีนี่สีทิวเอเลยครับของดีครับ มีนั่นก็นี่หลอดทิวเอ สีดีอยู่ด้วยแม่นบ่ ทิวเอป่ะนะ หมึกพวกนี้นะครับหมึกฝนหมึกสีดำนี่ฝนจากเท่ากระดูกมันเนี่ย เวลาลงสายอ่ะธรรมดาใช่ ผมมีก้นฝนให้เองนะครับเนี่ย
มาจากที่เบรกนี่นะ
ฮะ สีนี่ก็สีฟ้านี่คนนี้มาจากทิเบต สีส้มนี่นะจะเป็นตุรกีว่ะ มันเป็นทรงเนี่ยเนี่ยนี่ครับนี่เห็นป่ะ นี่ตั้งหลอดบ่แม่นเสียบเลยครับอันหลอดใส่สีเลยครับ นี่ครับ นี่ เขย่าเพื่อ
มันเข้ากันตัวเนาะ
อ๋อบ่ อันดับแรกอันนี้สียังครับสีดำบ่
ดำ
สีที่นี่คุณภาพ ครับแก้ว เขาฝนเองกับมือ เขาต้องผสมน้ำเกลือน้ำ
อยากเท่ากระดูกว่าติ
เข้าก็ดู อ๋อมันต้องมีลายเฉดมันวะ
อันนี้แค่ลงเส้นเนี่ยนี่มีเส้นหนาเส้นหนาเส้นบาง
อ๋อ
เส้นน้ำ
มันจะมีเป็นมีเงามีมิติ ถ้าพูดถึงอ่ะเอาแค่ภาพแล้วก็ไปเอาไอ้ อันนั้นก็ได้ พิมพ์ใส่เอา นี่คืออะไรพี่เตรียมเข็มใช่ไหม ครับ
4 มิลครับ
กับมิ้นครับ
4 มิล
สีมิ้น
สร้างคนอื่นเขาสัก2 มิลผมสัก4 มิล
เป็นยังครับ เอาแบบเลือดสาดเลยเด้อรอบ เลือดก็สาดมาให้กลับบ้าน
พอละ
โอเค นะครับพร้อมแล้วเมื่อคืนยังไม่ได้นอน โอ้ตาล้านบ่
โลโก้ลาย
โอ้คุณนึกว่าออกแบบเห็นน้องเพิ่นพร้อม นี่ครับเบื้องลายที่เขาสีลงครับเต็มหลัง นี่ครับ ยาช้าหมดละกดสตาร์ทแล้วยาช้าหมดฤทธิ์พอดี อันนี้คลิปกูด้วย โอ้โหมือนิ่งขนาดว่าขนาดยังไม่ได้เซฟเลยนะครับ มือยังนิ่งนะครับ
เบียร์เรือบ่วะ
เหลือถึง4 ขวดบุละ
โอ้แต่แก้วก่อนเฮ็ดงาน
โอ้โห แก่คนเห็นงานมันมืออาชีพนะจาน เอาบ่ล่ะ
เอ้ยกูตัดถึงอย่างน้อบัดนี้ออกมา
โอ้เป็นไงล่ะ ขั้นตอนการเมื่อกี้ลอกแบบเรียบร้อยครับลอกแบบใช้เวลาไปเป็นชั่วโมงคนเดียวกัน
ชั่วโมงนึง
นี่คือการลอกแบบแล้วก็จะเขาจะแปะแบบครับ โอ้สวยงามสวยงาม นะครับงามบ่ครับ รูปงามนะครับแต่ว่าสาวของม้านี่ปากเบี้ยวครับแน่นอนผมฟันธงเลยครับบักนี่มันถ้ามันบ่ทันได้ถอนเนี่ยปากเบี้ยวแน่นอนครับ นี่ สร้างผมนี่ดีกรีแชมป์บางพีมาเนี่ยครับไปบางพีรอบนั้นลูกน้องแตกควบอยู่มาหุ่มผู้เดียวเพิ่นอาจารย์เพิ่นมานะ อาจารย์ชาญครับ นิกเนมสี ขั้นตอนการแปลพอดีอันนี้บ่แม่นนะครับอันพอดีเพิ่งย้ายมาอยู่ร้านใหม่ครับก็เลย บ่มีโต๊ะบ่ทันได้ขนมาครับก็เลยฉุกละหุกนิดนึง ก็ปกติเพิ่นสิมีโต๊ะตัด โต๊ะปิ้นโต๊ะหยังทุกอย่างครบวงจรครับ ตอนนี้เพิ่นบ่ได้ขนมาซื่อ แต่ว่าสิอันถ่ายให้เบิ่งเป็นแบบคร่าวๆเบิ่งซื่อครับ โต๊ะบ่สำคัญครับสำคัญอยู่ที่ ฝีมือครับ นี่ถ้าไปเพิ่นบอกเป็นรูปแบบเป็นรูปเป็นร่างครับนี่ สักมือนี่ กินยาพาราล้อเลยเหรอครับไม่ได้ <laughs> ยาเศร้าเหมือนฤทธิ์ครับ เพราะผมก็เคยสักครับนี่สักเบื้องหลายผมซะก่อนนี่ จักแมนยังแมนสักให้ นี่ โอ้โห ว่ามันง่ายๆเดินไล่เนี่ย
มันสิยากหลายสักอันข้างในมัน
เนี่ย
เออ
เอาข้างในนั้นดิ ป๊าด
แต่ว่า
14 มิติพุ่นวะเนี่ย
มันได้เห็นมึงนี่เนาะ เขาโค้งก่อน
อู้เอาหลังขาวๆพอละมั้งหลังขาวๆ
แต่มันเสียอย่างเดียวอ่ะเพิ่นมีรอยสักเก่ามัน กูนึกว่างานโล่งเลย
ของจะมีรอยสักเก่าบ่
แก่หน่อยนึง
โอ้บ่ขนามือมึงดอก ดับมึงแล้ว อ่ะครับนี่ ขึ้นแบบแล้ว นี่
มาเลยครับ
โอเค แป๊บนึง เบาๆเนี่ยเจ็บ อันนี้คือการใส่ยาชานะครับบ่แม่นอหย่างเด้อครับอันนี้การใส่ยาชาครับ
อาจจะไม่มองที่ หลุดอยากจะผมน้อย
ดูลงไป ครับผม ครับ การปาดครับเอาครีมออก ปาดนะจ๊ะ แดน นี่เพิ่นมากับแฟนนะครับเด้อ เพิ่นมากับแฟนครับผม
พี่ชายครับพี่ชาย ห้ามคอมเมนต์เลย
ถามคอมเมนต์นะครับ
บ่แม่นห้ามคอมเมนต์ ห้ามคอมเมนต์
กับที่บ่สุภาพครับก็คือว่าขอความนะครับอย่าเม่น รุนแรงนะครับเด้อแบบสุภาพครับ ท่านผู้ติดตาม ท่าน149ท่านนะ
ไก่โคกหาพันธุ์ไว้ผู้ติดตาม
ของเจ้าเต็มแล้วบ่วะน่ะเต็มหมดแล้วบ่
เดี๋ยวว่าสิมาสักขายอยู่ครับ
อ๋อ เคยได้มาสักของเพิ่นบ่
บ่ครับ
อ๋อ บ่ต้องสักดอกของเพิ่น <laughs> บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่น ปัดของกูมันคือว่าป่าดองสิบ่เนาะ
ทำไม มึงอะ
เออ
ขี้ข้าน ใส่เลย
สักแบบไอ้ครีมนี่ฟงไงงองไงงงนะแต่ ไปยังแป๊บนึงพอละ โอเค ขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เบิ่งอยู่
เจลนี่จะทำให้ไอ้นี่ครับไอ้เฮ็ดให้ ลายติดชัดขึ้นนะครับเนาะ อันนี้น้องใส่ยาชานะครับเพราะว่า ถ้าบ่ใส่ยาชานี่ ให้กันนะครับ นี่มีการ อาจารย์เพิ่นในนี่ครับเพิ่นรูปแล้วเพราะว่าเพิ่นสิลงลายแล้ว เซียนของแท้ แต่เวลามันสั่งผมมันไม่ได้รูปจริงๆเลยครับตบเปี้ยเปี้ยเปี้ยห้าขวบเลยครับ โอเค สุดยอด
เพิ่นคือ เอวบางล่างหน่อยแต่ว่า
อย่าช้าเหมือน ห้ามให้กันเด้อ ต่อกันแปะแบบครับผม
เฮ้ยล่ะต้องอ่ะอ๋อ
ขั้นตอนนี้มันต้องมีความละเอียดนิดนึงครับต้องนิ่งแบบสุดๆเลยครับ เพราะว่า ลายผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ แต่ผมมีอย่างเกินความสามารถของอาจารย์ศรีผมได้ครับอาจารย์ศรีมัน แน่นอนอยู่แล้ว นี่ ลอกแล้วครับ นี่เบ้า สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ ครับผม แล้วขั้นตอนต่อไปผมสิ
โอเคนั่ง
โอเค ตอนนี้กันกำลังวาดแบบเพิ่มนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ มันว่าติดนะก็ต้องมาวาดอีกทีนึงก่อน กว่าจะได้เป็นก็จะแล้วงานเนี่ยว่าโดนอยู่ด้วยครับเนี่ย พูดอะ จนสิยาช้าสิหมดฤทธิ์เลยมั้ยท่านได้ลงเข็มได้ไหมครับ
งานเป็นหมันมันเป็นแบบนี้
นี่เนาะ
ส่วนมากยาชาเบิดฤทธิ์ก่อน
เดี๋ยวช่วงน้อยเดี๋ยวผมจะตั้งไทม์แลปนะครับว่าผมจะไปหา ซื้อของมากินกินข้าวหรือเปล่าตัว
เรียบร้อย
เรียบร้อยป่ะ
ครับถ้ากินได้กินบ่ได้ คนสิสักกินแล้ว
แม่นอยู่ถ้าบ่กินเนี่ยกำลังตกเลยเวลาเขากึ่ง
เฮ็ดโตแล้วมันต้องกินข้าวอิ่มๆมาเด้
มันต้องกินข้าวอิ่มๆนอนอิ่มๆกินข้าวอิ่มๆ เรียบร้อยครับเนี่ย เดี๋ยวเวลาลงเข็มมาเนี่ย
แต่ลายเก่ามันลายเก่ามันก็สิเห็นไป ครับลายเก่า หนาอยู่เลย
โอ้หนาดำปึ๊กเงิน
ครับ
ลงสีแหละ
ของ
เบิ่งเด้อแล้วปิดก่อนบ่คิว นิดเดียว โอ้ยหิวข้าวหิวเด้อ เดี๋ยวถ่ายกันถ่ายมีเราสิ อ๋อโอเคนะ
เดี๋ยวผมไฟกู มองไม่เห็นว่ะ
สร้างสากับทั้งเข่าทั้งสายตาบ่ดีครับก็ต้องใส่ไฟนิดนึงนะ ทั้งเข่าทั้งบ่สดใสมึงนี่ ใส่ไฟแล้วโอเค นะ ลงเข็มแรก ดุ้งอื้อ เจอดูกสวงอย่างนี้คักกว่านี้ได้นะเนาะ โอเคแล้วนะได้แล้วมั้งพี่ แบตเหลือ17%แล้วโอ้ย คิดว่าเด้อครับ กว่าจะเตรียมหลังก็จะหมดหลังว่า น้ำตาย่อยไปแล้วครับ อาจารย์ศรีมีความเห็นว่าไงครับ
บ่เจ็บ
บ่เจ็บบ่ ยาซาเต็มจัดเนาะ
เพราะมันคัน
โอ้ ไอเวลา เนี่ยว่า ถุงมือแบบมันดังเวลามันไปถึงมันเจ็บยาซาเหมือนเดี๋ยวว่าแสบยาวแล้วกูจำได้ด้วยตอนนั้น นี่แหละ
คันใส่ยาชามัน บ่ชินกับความเจ็บพอได้มันเริ่มเจ็บมันสิเจ็บสองเท่า ตามจริงบ่ใส่ดีกว่า บ่เปลืองตังค์อีกต่างหาก
เยี่ยม เรียบร้อย นะครับผมขออนุญาตตั้งทำครับผม โอ้ผลงานครับมาเบิ่งผลงานครับจากที่เมื่อกี้ผมตั้งกล้องไว้แบตมืดหาขวางเลยว่ะครับ นี่ครับพี่สีกำลังบรรเลงครับ โอ้ลายเส้นสวยงามคมชัด อาจจะมีกระดุกกระดิกเนี่ยครับนิดนึงนะครับเนาะเพราะ น้องคนจัดเต็มพด หายใจว่าท่อท้องอะน้อง <laughs> ว่า คือขังด้วยครับเต็มหลัง สุดยอด ลายนี้มีชื่อว่าอะไรพี่สี
เขาเอิ้นหยังลายหยังวะ
ลายหยัง
มันบ่แม่นเกอีชาเด้เป็นลาย กิโมโน
กิโมโนโอเค เดี๋ยวจะผุดแล้วครับตอนนั้นอีกจะไกลแล้วเดี๋ยวเขาจะเบิ่งกันอีกเจนึงนะครับเนาะ จนกว่าแบบเขาจะทนบ่ได้ครับ โอ้ครับโอ้หลายเส้นนี่คมกริบเลยครับขนาดบ่ทันได้ถอนเบียร์ด้วยนะถ้ามันถอนเบียร์นี่จะคมกว่านี้ครับ อาจจะมีอาการมือสั่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยครับ เกิดจากแบบว่า สร้างเขานี่ติดเหล้าขาวครับ เพิ่นติดเหล้าขาวเพิ่นนั่นเพิ่นต้องถอนก่อนนะ ครับผมมาเบิ่งความคืบหน้าครับผม โอ้ ไอ้หนูฝั่งนี้ นี่ครับนี่เด็กฝึกครับ
ครับ
เด็กฝึกของอาจารย์ศรีเขา นี่ เวลาพี่สักพี่กั้นหายใจไหมพี่
กั้น ต้องเวลาเดินเส้นต้องกั้นหายใจไว้ มันเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วอันนี้
ถ้าไม่กั้นเส้นมันจะทำให้เส้นเรายุกยิกยุกยิกไม่คมนะเห็นไหม นี่อาจารย์ก็กั้นเห็นไหมเส้นมันจะคมกริบเลย เส้นคมกริบ นี่ผ่านไปแล้วประมาณสักเท่าไหร่ในลงเส้น 30% แล้ว เมื่อไงเป็นวิทยาทานนะครับพี่น้องครับอันนี้ครับ มักไผ่มักมันครับ
เดียว
มักไผ่มักมันนะครับเด้ออันนี้ผม
เนี่ย มันจะปล่อยออกมาอย่างเงี้ยยาวๆไงแต่มันไม่ได้จิ้มให้หมดนะจิ้มหมดไม่ได้นะ
นี่ลูกศิษย์ครับลูกศิษย์
จิ้มหมดมันจะเลอะเลยล่ะ ครับ มันจะสักยากมาก
เหลือไว้สักนิดนึงเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันมีสองสูตรนี่แหละ อันนี้คือจะทำแบบจิ้มหมดเลย แบบกดไปทั้งปลายกระบอกเลยอย่างเงี้ยคือจะปล่อยออกมาน้อย แต่กดไปให้หมดกระบอกแล้วมันก็ แต่มันจะเลอะอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม
ครับ
แต่มันก็สักได้เหมือนกัน ก็ติดเหมือนกันอย่างเงี้ย แต่ว่ามันยากนะ
มันมองยากเนาะสีมันเลอะ
มันมองยาก มันก็เป็นเทคนิคที่เอาไว้ใช้สำหรับ มือใหม่
อืม
ที่แบบว่า ยังไม่รู้วิธีนะ
สุดยอด อ่ะเพื่อนนั่นไปใส่แล้วล่ะ แฟนเธอไปใส่
อ้าว
นี่เสร็จทันสงกรานต์นี้แน่นอนแบบจดจ้านฟาดบึ้ม
ถอดเสื้อโชว์เลยใช่ไหม
ถอดเสื้อโชว์ดิ
ไม่ต้องใส่เสื้อ
อย่างโกรไปเลยถอดเสื้อโชว์มันโกรจริง เขาก็ใส่เสื้อเปิดหลังสิพี่สี ย้ำอีกครั้งนะครับเด้อมักไผ่มักมันครับอันนี้ก็ตามติดชีวิตพี่สีครับช่างสัก อันดับหนึ่งของผมครับ บางพีต้องร้องกรี๊ด
เฮ้ยตอนนี้อันดับหนึ่ง
อร่อยซีดเมื่อเจอพี่สีผม
บ้านไม่เฮ้ยพูดได้เว้ย
อันดับมึงบ้านไหมครับเพราะว่ามดนี่ก็มีแต่มันผู้เดียวนั่นแหละครับ
มีร้านเดียว
<laughs> มีร้านเดียวครับ ร้านอื่นก็มีแต่เป็นร้านเล็กร้านก๋วยเตี๋ยว ข้างๆก็เป็นร้านเงินติดล้อ ใกล้เพื่อนแล้วมาเบิ่งกันอีกครับผมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เหลือพวกลงเงาแรงเงานะครับเนาะนี่เห็นบ่ นี่ อาจารย์สีครับฝีมืออาจารย์สี ลงเส้นลงลายนี่ไว้ใจอาจารย์สี เส้นงามครับถ้ามันออกมาแบบเต็มสูบนี่คิดเบิ่งครับงามเลยนะครับ แบบ ทัดเต้นใส่สงกรานต์แน่นอนครับฟันธงครับ แห้งผ่านไปอีกประมาณจัก5 มื้อนี่7 มื้อนี่แผลกำลังตกสะเก็ดกำลังคันครับต้องมา ลงสีใหม่เนาะแม่นบ่อาจารย์ มันสิแบบมันสิซักง่ายน่ะ แม่นบ่
กำลังคัน
<laughs> กำลังคันแผลนะครับ สำนี้นะครับ อีกช็อตหนึ่งก่อนเห็นบ่งามบ่ ปูดา นี่แบบถ้าซักออกมาเราจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับผม การลงเส้นมันนี่ก็ เรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ อาจจะบ่สมบูรณ์ 100% ครับเบิ่งแรงเงาอันผู้สาวค้างแดงครับ บ่แม่นครับอันนี้เขาแรงเงาไว้ก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยวอีกรอบหน้าเขาก็จะมาลงสีเต็มระบบครับ แต่ละสำหรับมื้อนี้ก็เบิ่งเส้นไปก่อนนะครับเนาะเส้นลวดลายสวยงามครับ คมกริบ ขนาดเพิ่นบ่ได้ถอนเหล่าด้วยนะถ้าถอนเหล่าเนี่ยนิ่งกว่านี้อีกสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อครับผมจวดๆขอบคุณครับ จวดๆไหม
จุดยังไงเนี่ย
<laughs> บอกปอบเงย
เอาเหล่ามาแล้วเราไปได้ด้วย
โอ้ย